นี่คือโทษทัณฑ์ที่เจ้าต้องได้รับ ข้าขอสาปเจ้าไปอีกร้อยชาติพันชาติ
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอทุกชาติไป แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก กอดฉันไว้ให้รับรู้เสียงหัวใจ วันพรุ่งนี้แม้ต้องพบเจออะไร ไม่หวั่นไหวเพียงข้างกายฉันมีเธอ ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ
สำหรับคดีสสอภิมุข ผมจะแบ่งทีมทำงานเป็น3ทีม ทีมแรก เก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากที่เกิดเหตุ ส่วนอีกทีม สอบปากคำทุกคนในบ้านใหม่ ซึ่งก็จะมีผม กับผู้กองไผ่ และทีมสุดท้าย จะเป็นทีมสนับสนุนหาหลักฐานพยานภายนอกเพิ่มเติม ทีมนี้มีความสำคัญมาก มีคุณวิกกี้เป็นหัวหน้า
ฉันเจอนักรบคนนั้นอีกแล้วอะยอด แต่คราวนี้พอฉันกับเขาแตะมือกันอะหน้าอกฉันเจ็บจี๊ดเลยว่ะ
พอก่อนพอเบรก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  ไหนลองย้อนกลับไปตอนที่เอามือแตะกันแล้วเจ็บจี๊ดสิ
แล้วไงอะก็แค่เอามือแตะกัน
มันเป็นปฏิกิริยาทางร่างกาย ของผู้ชายกับผู้หญิงที่ขี้เหร่อย่างแกไง นี่ไง มันมีแรงดึงดูดเข้าหากัน พอแตะเนื้อต้องตัวกันปุ๊บเนี่ยนะ ประจุไฟฟ้าในตัวปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันก็ซิงเข้าหากันไง นี่ คนนี้ใช่ไหม ที่รอให้เขาเนี่ยผ่านประตูแห่งกาลเวลาเพื่อรอวันที่ให้ได้มาพบเจอกันนะฮะอุ้ย
ไอ้บ้า
โอ้ย
เห็นเรื่องของเพื่อนเป็นเรื่องตลกเหรอ
โอ้ยแซวเล่นน่ะตีซะหนักเชีย
แต่ฉันสงสัยจริงๆนะ ทำไมฉันถึงฝันซ้ำๆเห็นแต่อดีต โดยเฉพาะอดีต ที่มีแต่ผู้ชายคนนั้น
มันแปลกมากเลยนะเว้ย ทุกครั้งที่ฉันแตะเขาเนี่ย ฉันเจ็บมันถูกถีบว่ะ
แล้วแกจะให้ฉันสรุปคดีของแกกับผู้หญิงคนนี้ยังไง
อ่ะไอ้นี่ เห็นอะไรก็เป็นคดีไปซะหมดเลย
อีเวนหยุดคิดเรื่องหญิงเอาเรื่องคดีสสอภิมุขก่อน
โธ่นี่ ไอ้เรื่องเนี้ยมันมีหลักฐานอยู่แล้วแต่เรื่องฉันนี่สิ เรื่องฉันกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะเว้ย ฉันว่า รู้สึกแปลกๆว่ะ
ก็รอเจอเธออีกครั้งนะเผื่อคราวหน้าเนี่ยแกจะชักตาตั้งลงไปกองกับพื้นไง
เฮ้ยไอ้นี่ ไอ้พัด
ฮะ
ถ้าแกไม่มีฉันนะแกต้องทำคดียากๆคนเดียวนะเว้ย
<laughs> ใครบอกว่าคนเดียว มีวิกกี้ช่วยฉันอยู่ทั้งคนเว้ย
หืมเฮ้ยเฮ้ยนี่
<laughs> อะไร
นี่แกอย่าบอกฉันนะว่าเจวิกกี้กับ ได้แกไปแล้วอ่ะ
โอ้ยนี่บ้าโอ้โห ได้ใจเว้ย เอ๊ะ
อย่าเอาให้แน่เอาให้แน่
โอ้เรื่องงาน นี่ ปากไม่ดีซะแล้ว อ้าวคุณวิกกี้ยังไม่กลับบ้านเหรอครับ
ยังค่ะกำลังรวบรวมคำให้การกลับไปอ่านที่บ้านอีกรอบนึงอะค่ะคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรหลุดไปบ้างแน่ๆเลยค่ะ
น่าสงสารคุณวิกกี้จังเลยนะครับ พยานมีตั้ง200กว่าปากคงจะเมื่อยปากแย่เลยนะครับ
ก็อาจจะเพราะปากที่มันสำคัญสำคัญสิคะไอ้ปากที่มันพล่อยๆไม่สำคัญเนี่ยนะคะปาดตามองปราดเดียวก็รู้แล้วล่ะค่ะจะไปอ่านให้มันเสียเวลาทำไมล่ะคะ
นี่แสดงว่าสายตาคุณวิกกี้เนี่ยเฉียบขาดขั้นเทพเลยนะครับเพราะว่าสามารถอ่านปากทะลุปลุกโป่งได้สารพัดปากเลย
เป็นอะไรจ๊ะสำลักน้ำลายตัวเองเหรอน้องวิว
ผมกำลังหาแฟ้มคดีเทียบเคียงเรื่องมือที่ยิงตัวตายอะครับ
นี่ นายตั้งใจจะหักล้างข้อสันนิษฐานของฉันให้ได้เลยใช่ไหม
ผมไม่อยากให้พวกเราทุกคนหน้าแตกยกทีมแล้วก็ไม่หลงทางและไม่เสียเวลาในการสอบสวนนะเจ๊
แต่ในที่ประชุมก็สรุปออกมาแล้วนี่ว่าเราจะไม่ตัดประเด็นเรื่องมือที่ยิงตัวตายออกแล้วทำไมนายจะต้องทำตัวขวางมือขวางเท้าขวางโลกตั้งใจจะขัดแย้งฉันด้วยอะฮะ
อ่ะนี่คุณ แล้วมันไม่ดีกว่าตรงไหนครับไอ้การที่เราหักล้างกันเองก่อนเนี่ยเพื่อได้สำนวนคดีที่ไม่มีใครคัดค้านได้ น้องวิวเขาทำดีที่สุดแล้วนะครับ
เสียเวลา
ถ้าเป็นผมนะ ผมจะใจกว้างยอมรับฟังผู้คนรุ่นใหม่ ไม่เชื่อในสิ่งที่คนรุ่นเก่าคิด มันก็เหมือนที่เรารื้อคดีที่คนรุ่นเก่าทำทิ้งไว้นั่นแหละเพราะว่าเห็นข้อผิดพลาดที่มันต่าง
โอ้โห ขอบคุณมากครับผู้กอง ที่ผู้กองได้ใจผมไปเต็มร้อยเลยนะครับ
คุณวิกกี้ครับคุณวิกกี้ครับ คือผมว่าพวกเรานี่เป็น Dream Team เลยนะครับ ทุกคนให้ใจกับงานนี้เกินร้อยช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างเงี้ยเราปิดคดีนี้ได้เร็วแน่ครับ
มันจะปิดคดีไม่ได้มากกว่าถ้าไอวิวกับไอผู้กองไผ่ยังทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองรวมหัวกันขัดแข้งขัดขาฉันอยู่อย่างเงี้ย
พี่วิกกี้อยากกินข้าวขาหมูไหมคะ
นี่แกถามอะไรให้มันสร้างสรรค์หน่อยได้ไหมไม่เห็นนะว่าฉันกำลังควันออกหูอะ
คากิเป็นก้อนก็ช่วยดับควันได้นะคะ ก็เวลาเห็นพี่วิกกี้โมโหทีไรก็เรียกหาข้าวขาหมูทุกที
แล้วมีหรือเปล่าล่ะ ถ้ามีก็ไปเวฟมา แต่ถ้าไม่มีแกไม่ต้องออกไปซื้อเลยนะเดี๋ยวแกจะทะเลถลายออกนอกลู่นอกทางเหมือนคราวที่แล้วอีก
คราวที่แล้วก้าวไม่ได้ทะเลถลายนะคะแต่ที่ก้าวกลับมาช้าได้เพราะว่าก้าวดันไปเจอ กับคนประหลาด เจอกับคนที่ก้าวไม่อยากเห็นหน้า คนที่ชาตินี้ไม่สมควรจะได้เจอกันอีก
นั่นมันเรียกว่าศัตรู ใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับฉัน ฉันจะจำมันยิ่งกว่าวันตายอีก ฉันจะตามไปล้างแค้นมันถึงปรโลกเลย
อย่าใช้คำว่าปรโลกค่ะพี่วิกกี้ มันเหมือนเราไปอาฆาตเขาอะ
โอ้ยไอ้จิตอ่อน จะบ้าเหรอ ฉันเปรียบเทียบเฉยๆ ใครมันจะบ้าตามไปล้างแค้นถึงปรโลกเล่า อย่างฉันเนี่ยมันต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน ชาติเดียวรู้เรื่อง จบ
จบเหแน่ๆแบบเนี้ย
เออ แกกับวิกกี้ทำงานด้วยกันเนี่ยคดีนี้จบเหแน่ๆ
แกก็เห็นนี่ว่า เขาเหม็นหน้าฉันน่ะ
ไผ่ เราทำงานนะทำไมแกไม่เอางานเป็นตัวตั้งวะ แกไปกวนเขาเนี่ยเพราะแกอยากยั่วโมโหเขา
ฉันเห็นด้วยกับไอ้วิวนะเว้ย ยายเจวิกกี้นั่นน่ะมั่นใจตัวเองมากเกินไป
เนี่ย ถ้าวิกกี้ไม่เก่งจริงนะ เธอคงไม่หาหลักฐานมางัดจนคดีต้องถูกรื้อ ฉันว่าเสือสองตัวอย่างแกกับวิกกี้เนี่ย ควรจะสงบศึกกันชั่วคราวแล้วก็เอาความเก่งเนี่ยมาหาตัวฆาตกร
ฆาตกรตัวจริงมันจะอยู่ที่ไหนวะ มันก็ต้องอยู่ในบ้านนั่นแหละ จะมีใครที่ฝ่าด่านรปภเป็นสิบเข้าไปยิงสสอภิมุขได้ ถ้าคนในบ้านไม่รู้เห็นเป็นใจด้วย
สวัสดีค่ะ
ใครคะ
อ๋อผู้กองพัดกับผู้กองไผ่ค่ะ ถูกส่งมาช่วยสืบคดีนี้นะคะ
จะทำได้เหรอคะ ตำรวจชุดก่อนที่สืบคดีก็ระดับผู้การทั้งนั้น สอบสวนกันเป็นปีก็ยังจับตัวฆาตกรไม่ได้
จึงต้องอาศัยมุมมองใหม่ๆ ความคิดนอกกรอบเดิมๆ มาช่วยรื้อคดีไงครับ ผมจะขอเริ่มจากสอบปากคำทุกคนในบ้าน อีกครั้งครับ
สอบไปเป็นร้อยๆรอบแล้วผมก็ตอบเหมือนเดิมนะครับ ว่าพี่ชายผมยิงตัวตาย ผมอภิวัตเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมไม่เข้าใจนะว่าพวกคุณไปเชื่อเจ๊เพชรทำไม แกน่ะเพ้อเจ้อ ฟุ้งซ่าน แกคิดว่าคดีนี้ต้องเป็นฆาตกรเหรอ ใครอ่ะ ฉันละสิ ที่วางแผนลงมือฆ่าพี่ชายตัวเอง
อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นี่ครับ
เพราะบ้านนี้มีคนอื่นอยู่ด้วย
ดิฉันเคยให้การไปแล้ว ว่าได้ยินเสียงปืนจากบ้านหลังนี้ แล้วฉันก็วิ่งไปพร้อมคุณอภิวัตสามี พอไปถึง ก็เห็นศพคุณอภิมุข
คุณได้ยินเสียงปืนตอนอยู่ตรงไหนครับ
ห้องนอนค่ะ ฉันหลับอยู่
คุณอภิวัฒน์เคยให้การว่าเข้าไปปลุกคุณในห้องนอนทันทีที่ได้ยินเสียงปืน แสดงว่าตอนนั้นคุณตื่นแล้ว คุณตื่นทันที ที่ได้ยินเสียงปืน
ค่ะ ก็ตื่น พอดีกับที่คุณอภิวัตเข้ามาบอก
ตามเวลาที่แพทย์ชันสูตรศพคาดว่าคุณอภิมุขจะเสียชีวิตตอนตี 3
คุณอภิวัฒน์เข้าไปทำอะไรในห้องนั่งเล่นคนเดียวครับตอนตี 3
อ่านหนังสือ
คุณอภิวัฒน์ชอบอ่านหนังสือตอนตี 3คนเดียว เหรอคะคุณมาริสา
คุณคิดว่าผมวิ่งไปยิงพี่ชาย วิ่งกลับไปปลุกเมีย แล้วก็วิ่งกลับมามองศพพี่ชาย
ยังไม่มีใครสรุปแบบนั้นนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ตรงที่ ไม่มีการวิ่งกลับไปกลับมา
ระวังหน่อยนะ ผมฟ้องคุณได้ ถ้าคุณยังพูดมั่วผมเป็นคนยิงพี่ดำ
คุณวิกกี้กำลังจะบอกว่า เราต้องการพยานยืนยันครับ ว่าคุณสองคนเนี่ยอยู่ในบ้านของคุณจริงๆตอนที่คุณอภิมุขถูกยิง พอจะมีใครยืนยันที่อยู่คุณได้บ้างไหมครับ คนที่ไม่ใช่คุณสองคน ซึ่งเป็นสามีภรรยากัน
กำลังมองเหรอคะ ว่ามือปืนอาจจะโดดลงมาจากหน้าต่างบานนั้น
มันสูงเลยครับ ถ้าเป็นคุณเนี่ยก็คงไม่กล้าโดดหรอก
ใช่สิคะ ใครจะกล้าโดดลงมาล่ะคะ ขืนโดดลงมา คอหักตายกันพอดี รื้อคดีขึ้นมาทำไมอะคะ เดือดร้อนกันไปหมดเลยอะคุณเป็นตำรวจชุดที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะที่มาค้นบ้านหลังเนี้ยทุกซอกทุกมุมอะ รู้ไหมคะว่ามันน่าเบื่อ
ผมไม่แค่ทำตามหน้าที่นะครับ คุณสิริรัตน์อย่าเพิ่งเบื่อสิครับ
ศิริรัตน์คงไม่เบื่อหรอกค่ะ ถ้ามีตำรวจหล่อๆ และก็ฉลาดๆอย่างคุณมาบ่อยๆ
หรือถ้าเบื่อมากๆเนี่ยทำไมคุณไม่อยากไปอยู่ที่อื่น
ก็ศิริรัตน์เป็นน้องเมียพี่ดำนี่คะก็เลยต้องทนอยู่ไอ้บ้านบ้าๆหลังนี้ค่ะ บ้านที่มีแต่คนตายตายตั้งแต่รุ่นพ่อยันลูกอ่ะแถมยังมีคนบ้าอย่างนางบ้านั่นอยู่ด้วยอะค่ะ ถ้ามีที่ไปอ่ะ ศิริรัตน์ก็คงไม่ทนอยู่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ ว่าไหมล่ะคะแบบศิริรัตน์เนี่ยยังสาวยังสวยอยู่ ถ้าเกิดว่าศิริรัตน์มีที่ไปเนี่ย ศิริรัตน์ก็คงจะเลือกอะไรที่ดูดีแล้วก็มีอนาคต
วิวต้องเตือนตัวเองเอาไว้นะครับเรื่องหาผู้ชายทำสามีไม่ได้เนี่ยเราห้ามพูดกับหญิงสูงวัยนะครับ
อาจเป็นเพียงการเวลาที่ต่างไป